สวัสดีครับ ซีทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ มีภารกิจมาจุดเตาครับ จุดเตาถ่านเนาะ จุดเตา สองเตา นี่ บรรจุถังเรียบร้อยแล้วครับสองเตาเนาะนี่ ตอนนี้ จุดแล้ว ไม่แน่นครับ ไม่แน่นเท่าไหร่ เตาละ กระสอบ <laughs> ที่ได้ถ่านนั้นก็เตาละกระสอบแล้วนี่ บรรจุไม่แน่นเนาะมันหลวม ก็ประมาณนี้แหละครับ ปิดฝาเตาก่อนเนาะ จุดตอนเช้าครับ ว่าจะปิดเตาตอนเย็นเนาะ จุดตอนเช้าดับตอนเย็น ก็ไม่นานเนาะ ถ้าท่อนใหญ่แบบนั้นอาจจะนานเนาะ อันนี้ท่อนเล็ก ท่อนใหญ่นิดนึง ไปขออนุญาต จุดเตากันครับ
คือนากระโดดไปอูจังธรรมดา
ต้องธรรมดาด้วยไอ้ดูดมูด
ไปเติมไปเรื่อยได้นะไปเติมทีเรื่อยได้หรือรอเลย
ลองเลย ลองแล้วก็ปิดตัวบีบี ด้วยไอ้ดูดยาวมูดเลยหรอ แค่นี้แหละครับ จุดแล้วเนาะ จุดไว้สองเตา เตาฝั่งนี้ เตานี้ จุดง่าย เรายัด เศษฟืนเศษถ่านอยู่ข้างในแล้วเนาะ ทำเป็นร่องขนาดนี้ ขนาดคืบหนึ่ง ทำเป็นร่องเข้าไปแล้วก็ยัด วางกองเศษฟืนเศษถ่านไว้ แล้วก็เราจุดปากเตาแค่นั้นเอง จุดให้มันไหม้ช่วงนี้ เดี๋ยวมันไหม้เข้า นี่เหมือนกันทำเหมือนกัน รอดูสักพักหนึ่งดูให้แน่ใจว่า มันไหม้ก่อนเนาะ ค่อยกลับบ้าน ในข้างในแล้ว ถ้าไม่ ถ่านอยู่ข้างในแล้วก็ปลอดภัยเนาะแล้วก็ปิดปากรูเนี่ย ปิดปากแล้วก็เปิดช่องไว้นิดนึง ให้มันลมดูดลมเข้าเนาะ เราต้องเปิดด้วยเปิด เราปิดฝาไว้นิดนึงเนาะ เปิดไว้ช่องขนาดนี้ เอาก้อนดินปกปกปกนิดนึงนะ นี่เหมือนกัน เตรียมดินไว้ ปิดปากเตาแล้วครับ เปิดช่องเล็กๆนิดนึงเนาะแค่ลมเข้า แบบนี้แหละครับ มีช่องลม แล้วก็ปิดแบบนี้ ลมมันก็เข้าตามนี้แหละครับเนี่ย ตามนี้ เราเปิดแรงไม่ได้เนาะ เราต้องปรับปรุง แก้ไข นี่เปิดแรงไม่ได้ให้ลมมันเข้านิดนึง แล้วไอมันก็จะขึ้น ฝั่งนี้ไหม้แล้วข้างใน ไหม้แล้ว เราก็ต้องปิด ปากรูเลย เพราะว่ามันมีเศษไม้เศษฟืนเศษถ่าน อยู่ข้างในเรา ยัดไว้ ปิดเลย ดินไม่พอ ก้อนดินไม่พอ อย่างนี้แหละ นะ อันนี้พอเนาะ ลมเข้าแล้ว ส่วนข้างๆนี่ก็เราก็ปิด นี่ อ้อม แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน เนี่ยกลับบ้านครับ เดี๋ยวตอนช่วง สายๆก็จะมายามดูเนาะ มันมีช่องมีไฟอยู่เนี่ย ลมมันมีเข้าแรงเกินไปก็เราก็ต้องปิดนี้ ให้มันดูดลมเข้าเองเนาะ ดูดลมเข้าเอง อย่าให้มันไหม้รุนแรงเกินไปเดี๋ยวจะ มันดับเร็ว ไหม้ไม่หมด ให้มันค่อยไหม้อย่างเงี้ย อันนี้ไหม้เร็วจัง ศึกษาเรียนรู้เองทำเอง <laughs> ดูเขามั่ง ดูว่าเขาทำยังไงเราก็ทำ ดัดแปลงเอาเนาะ ทำตาม ถังก็ให้น้องเขาเชื่อมให้ตัดให้ทำให้ ทำเองครับ ให้น้องเขา หาถังมาทำ ประกอบดูตัวอย่างต้นแบบ แค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวก็ จะมายามอีกเนาะช่วงสาย ไป กลับบ้านครับ นี่ก็ 7:30แล้ว มาตั้งแต่เช้า6 โมง มาจุดเตาเพื่อว่า จะได้ ดับเมื่อตอนเย็นๆเนาะ ช่วงเย็นก็ มันจะดับมาปิดเตาเลย ถ้ามันดับ ประมาณนั้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีตอนค่ำเนาะ ค่ำแล้วมืดแล้ว ดวงอาทิตย์ลงแล้ว ขณะนี้ก็เวลา 17:20 แล้วครับ เรามาปิดเตาเนาะ ปิดเตาถ่าน ปิดเตา ถังนี้เริ่มมอดดับแล้ว ไหม้หมดแล้ว ถังนี้ ไหม้หมดแล้ว ยังถังนี้ครับไม่รู้ว่ากี่ทุ่มนะ ประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนั่นแหละ ใกล้จะ ดับแล้วเนาะ จะไหม้หมดแล้ว อันนี้ก็ไหม้หมดแล้วครับเนี่ย เหลือควันเหลือนิดเดียวนะ รูนี้ดับแล้ว รูนี้มัน ไม่ออกควันแล้ว ออกแต่รูนี้ ลมเข้ารูนี้ ปิดรูเลยปิดเตาเลยเนาะ เดี๋ยวเอาโคลนมาโปะ รอยร้าวเนี่ย รอยฝาปิดครับ รอบๆเอาโคลนมาปกเนาะแล้วก็ปิดฝานี้แล้วก็ปิดฝานี้ครับ นี่ก็ถม ส่วนเตานี้ก็ยัง ควันยังอยู่ มันยังอยู่ ไม้ท่อนใหญ่ด้วยนี่ ไม้ท่อนใหญ่ครับผสมเหมือนกันครับ แต่ท่อนใหญ่ อันนี้ก็ท่อนเล็กท่อนใหญ่เหมือนกัน ปิดก่อน ทำแล้ว เราก็ตัดฟืนรอ เปิดลมเข้า ไม่มีควัน ปิดเลย อย่าให้มันลมมันเข้า เดี๋ยวมันจะเป็นขี้เถ้า ถ้ามันเป็นขี้เถ้าเป็นแต่ช่วงเผานี่แหละ เนี่ยเอาโคลนมาปิดนี่ก่อน ปิดรอบนี้แล้วก็เอาฝามาปิดนี้ นี่ อ้าวไม่ตรงนะ ปิดผิดข้างนะ <laughs> ใช่เหรอ หมุนถูกไหมเนี่ย ถูก ปิดง่าย ปิดแค่พออยู่ ฝานี่กับฝานู้น เริ่มจะดับแล้วนะ นี่ก็ชุบน้ำแล้ว เอาโคลนมาปิดนี่ครับ ปิดรอบเนี้ย เหลือนิดนึงเนี่ย มันก็จะดับแล้ว เนาะ ดับแล้ว นี่ปิดไว้เรียบร้อยแล้ว ปิดเตาปิดรู ปิดอย่าให้ลมมันเข้า เรียบร้อยแล้วนี่ปิดทางเข้าทางออก ตรงนี้ เก็บกู้ได้ อันนี้จะดับแล้วนี่ แต่ควันยังอยู่ นิดนึงเนาะ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้ว อันนี้เดี๋ยว กลับมาปิดเตานะ ให้มัน ไหม้กว่านี้หน่อยเนาะ เพื่อจะได้ถ่านดีๆหน่อย นี่ก็ตัดเป็นท่อนๆ ตัวไหนยาวก็ตัดแบ่งครึ่งแบบนี้ นี่ยาว ยาวกว่าถัง <laughs> ก็เลยตัดครึ่งเลย อันนี้ก็ขนาดนี้ก็พอดี อันนี้ยาวขนาดเท่าเลื่อยเลย ต้องดัดแบ่งครึ่ง เพราะว่า นี่ มันพอดีเลยเนี่ยบรรจุพอดีเลย ต้องตัดแบ่งครึ่งดีกว่าจะได้บรรจุแบบ ที่ว่างที่โล่งหน่อย จะได้ไหม้ง่าย จะได้ปิดฝาถังได้ดี สวัสดีครับ <coughs> เผาถ่านใช้เอง แบบบ้านๆง่ายๆเนาะ หมดนี้ก็ หมดแล้วหมดเลยนะไม้ เพราะว่าเศษ กิ่งไม้ตามหัวไร่ปลายนาเนาะ ตามริม ขอบ ไม้กระถิน ไม้กระถิน สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอะไรต้องติดตามครับนี่ก็เดี๋ยว กลับมาปิด <coughs> ปิดช่วง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วจะมาปิด สวัสดีครับผม ดวงอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย สีแดงโอ้โห บังต้นไม้ ปลาก็ไม่ได้ตก ข้าวก็ ไม่ได้มากินที่นี่ให้ดูเนาะ เรากินที่บ้าน ดูปลาซิวขึ้นเยอะเลย นี่ ปลาซิวทั้งนั้น น้ำเปลี่ยนสี อาจจะน็อกน้ำเอาอาจจะ แพ้น้ำน็อกน้ำแล้วมั้งเนี่ย กลับบ้านครับ สวัสดีครับผม